เห็นเลยบอกว่าถามอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้เด็กไทยมีคุณภาพตอบไม่ได้
ค่ะ
และอย่างนี้มันเป็นรัฐมนตรีศึกษาได้ยังไงถามท่านนายกก็ได้เราก็สามารถมีนายกซึ่งพูดภาษาไทยผิดๆถูกๆภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึงเนี่ยเราได้เห็นเลยอย่างนี้แล้วเนี่ยทำยังไงเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านรอบบ้านในอาเซียนสิบประเทศในหนึ่งฮะสองห้าห้าแปดที่เราจะขึ้นมา
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เนี่ยนะคะออกมาเขาพูดภาษาได้คนละได้ประเทศละสามภาษากันทั้งสิ้นอาจจะเป็นด้วยความที่เคยเป็นเมืองขึ้นเราไม่พูดถึงมาเลเพราะเขาใช้ภาษาอังกฤษภาษาราชการ
ค่ะ
นะคะเรียนไปกัมพูชาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้หมดเออแล้วภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสเพราะเคยเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศส
ค่ะเป็นอืมเป็นเมืองขึ้น
ภาษาของเขาเนี่ยเขาแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมคะอ้าวลาวล่ะลาวก็พูดภาษาอังกฤษฝรั่งเศส
เหมือนกันเป็นเมืองขึ้นเหมือนกันค่ะ
ได้หมดเนี่ยนะคะ ไม่ต้องดูไกลในภูฏานอยู่ในหุบเขานะคะเด็กจบม หก นี่ภาษาอังกฤษเป็นไฟแล้วเด็กไทยเป็นอะไรจบปริญญาเอกยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ค่ะ
นี่ต้องถามบอกว่าเอ๊ะเรามีปัญหาแล้วล่ะเราต้องถามตัวเราเองว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะขณะอาจารย์ที่สอนนั่นแหละ
ค่ะ พูดภาษาอังกฤษ
อาจารย์ที่เป็นด็อกเตอร์นั่นแหละพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันไม่มีใครหรอกเกิดมาแล้วเก่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ดิฉันไม่อยู่ในหมู่บ้านเลยใช่ไหมออกมาแต่พ่อเนี่ยบางพ่อเนี่ยจะว่าบังคับก็บังคับไฟบังคับเนี่ยนะคะแล้วบอกบอกว่าอ้าวไม่พูดภาษาเมียงเนี่ยอังกฤษแบบไทยเราอะสำเนียงไม่เป็นไรแต่เราพูดได้เราเข้าใจใช่ไหมคะออกมาแล้วก็แกรมมานี่ไม่เคยพลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะออกมาแล้วก็มาพูดถึงเรื่องพอเราไปใช้อะ English for Communication เนี่ยมันต้องใช้
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มนิดได้ไหมอาจารย์
ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เคยมีรัฐมนตรีคนหนึ่งนะบอกว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ว่ะ
ก็ใช่ไงไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราเอาแล้วง่ายๆแล้วภาษาพ่อภาษาแม่คุณล่ะ
ปรากฏ
ภาษาไทยของคุณเนี่ยนะคะ
ชัดแล้วหรือยัง
ปรากฏปรากฏว่า
ออกมา ไปดูได้เลยนะคะคนไทยวันนี้แม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่อยู่หน้าจอ
ค่ะ
แต่ที่ซึ่งอันก็ผิดหมดเลยการใช้คำเชื่อม
อืม
คำเชื่อมคำ ขยายผิดหมดเลยเนี่ยนะคะต้องนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่เคยสอนท่านอาจารย์หม่อมหลวงบุญเหลือ
ค่ะ
นะคะท่านบอกบอกว่าดูสิลูกอีรัฐมนตรีเนี่ยมันพูดเนี่ยนะคะไปเป็นครั้งคราวบอกมันห้อยหัวไปลูก
ค่ะ
ครั้งคราวไม่ใช่ไปเป็นครั้งคราวพูดก็ไม่ชัดอักขระก็ไม่ออกความหมายมันเปลี่ยนไปเลยไงทีนี้พอคนนี่นะก็มองแบบมองแบบขำๆมาได้แต่นั่นคือต้นแบบของเด็ก
ให้เป็นค้างคาว ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมว่าเด็กเนี่ยเอ่อเรียนทำงานกับเด็กเยอะค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ปรากฏว่าเด็กเขาบอกบอกเขาหาต้นแบบไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้นแบบดีๆในสังคมไทยไม่ค่อยมีเอาง่ายๆคนที่พูดไทยชัดเจนหรือว่าเอ่อเราก็เป็นคนหัวสมัยนะเราไม่ได้ถึงขนาดบอกต้องกอไก่ไก่จิกเด็กตายเด็กตายเป็นปากอกสองกออักษรโอ้โหอย่างนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ว่าภาษาพ่อภาษาแม่เราเนี่ยมันยังไงก็ต้องไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้มันต้องเข้มแข็ง
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ต้องเข้มแข็ง ค่ะ
มันจะเข้มแข็งทางใดล่ะจะพูดชัดไม่พูดไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรใช้ภาษาเก่ง
ค่ะ
ก็ได้นะเขียนได้อธิบายความคนได้แปลความออกมาได้ใช่ไหมคะยังไม่ต้องข้ามไปถึงเรื่องภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อะไรอย่างเงี้ยนะนะอ๋อที่มีชีวิตรอดอยู่เนี่ยเพราะพ่อปลูกฝังเรื่องภาษาจริง
ค่ะ
นะคะอันนี้นี่ก็คือเห็นแล้วพอนี้พอกลับมาที่กระทรวงศึกษาธิการ ดูที่ว่าวันนี้ใครเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมออกมามีแนวโน้มจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกระทรวงแรกคือเปลี่ยนกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
เห็นเด็กเด็กของดิฉันเป็นยังไงแต่มาเด็กไทยเนี่ยถามไปถามเด็กนะต้องไปถามเด็กแถวต่างจังหวัดสิฮะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการชื่ออะไรเด็กบอกไม่รู้
ค่ะ คือใครไม่รู้จัก
ไม่รู้ เพราะว่า
ค่ะ
เขาเปลี่ยนกันเรื่อยนะคะแล้วก็รัฐมนตรีก็
ค่ะ
ตอบคำถามไม่ได้
ค่ะอาจารย์
ว่า จะทำให้เด็กมีคุณภาพยังไง แล้วลงวัดสิวัดทีไรเด็กไทยตกทุกทีนะเด็กไทยตกทุกทีเขาก็จะเถียงอีกบอกว่า
ค่ะ
เออโอ้เราไปแข่งโอลิมปิกเราก็ได้นะเราชนะเราได้เหรียญทองมาแข่งแข่งเคมีโอลิมปิกแข่งแข่ง
เราชนะเราชนะ ค่ะ
math แข่งภาษาอังกฤษ
ชีวะ
แข่งชีวะเนี่ยเราได้เลยได้กี่คน
ค่ะ อืม
ถูกไหมได้กี่คนแล้วเด็กพวกนี้เขาบอกหนามแหลมไม่ต้องเสี้ยม
ค่ะอาจารย์
เด็กเก่งคือเก่ง
ค่ะ
แต่ว่าคุณไม่ได้จัดการศึกษาเพื่อเด็กเก่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่คุณต้องจัดให้เด็กทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะเพราะ รัฐธรรมนูญที่ไหนๆก็เขียนจะปี สี่สิบ ห้าสิบ จะเขียนอีกกี่ครั้งก็จะต้องเขียนแหละว่าโอกาสทางการศึกษาเป็นหน้าที่ของรัฐบาลทุกรัฐบาล
ต้องจัดให้เด็กร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะค่ะอาจารย์สมชายค่ะ
ใช่ ใช่
คือ <coughs> คือไอ้เด็กเก่งที่ไปสอบได้หรือแข่งขันอะไรได้นะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็กลายเป็นข้ออ้างไง
ค่ะ
ของนักการเมือง
อือฮึ
ว่าเอ้ไม่ใช่ <laughs> เรามาบอกว่าการศึกษาตกต่ำเขาบอกเอ๊ะตกต่ำได้ไงไปแข่งก็ชนะ
ค่ะ
อือฮึ
อ่าใช่
นี่งบประมาณฉันก็ให้เยอะเห็นไหมปีนี้ได้สี่แสนสองหมื่นล้าน
ใช่ ค่ะ
มากกว่าปีกลายอีก
ปีปีหน้าสี่แสนหกค่ะ
อืม
กระทรวงศึกษาธิการเป็นงบ
โอ้โห
เนี่ย
ประมาณอันดับหนึ่งทุก
อันดับหนึ่ง
น่ะ
กระทรวง
ค่ะ
ปีปีห้าห้าได้สี่แสนสองเห็นไหมครับ ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปีห้าสี่มากกว่าปีห้าสี่นี่ก็มากขึ้นไปอีกแต่คิดสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของของงบประมาณทั้งหมดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มนะบางทีลดลงบางปีก็ลดลงเอาแน่ไม่ได้
ค่ะ อืม
คราวนี้ก็เขาก็บอกว่าเขาก็สนับสนุนแล้วไง
ค่ะใช่
สนับสนุนให้งบประมาณเยอะแยะแล้วทำกันไม่ดีเอง
ในเรื่องการศึกษา อืม
เขาก็โยนไปแล้วทำกันไม่ดีเอง
เขานี่ใครคะ
ข้าราชการประจำตอนนี้ก็คือโดนแล้ว
<laughs> ค่ะ
ต่างกับปลัดกระทรวงอธิบดีลงมาแหละทำกันไม่ดีเอง
ค่ะ
ก็ไล่หมดอะต้องไล่จี้หมดอะค่ะตั้งแต่ฝ่ายนโยบายจนถึงฝ่าย
ใช่ไหม ครับ ครับ
อำนวยการ
ค่ะอาจารย์
แต่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะว่าบางทีเราเปลี่ยนรัฐมนตรีบ่อยๆนะมันไม่ถูกอ่ะ
ค่ะคือคือดิฉันทำงานอยู่กระทรวงศึกษาธิการมา ยี่สิบ ปีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดได้แล้วก็อยู่ในหน่วยซึ่งทำหน้าที่เรื่องคุณภาพการศึกษา
ค่ะ
นะคะตั้งแต่ศูนย์พัฒนาหลักสูตรกรมวิชาการได้อยู่ทั้งถึงถึงกรรมการของกระทรวง
อือฮึ อือฮึ
นะคะแล้วถึงออกมาแล้วเนี่ยท่านปลัดกระทรวงท่านดรโกวิทวรพิพัฒน์ท่านก่อนท่านเสียชีวิตท่านบอกว่าอย่าทิ้งอย่าทิ้งเรื่องการศึกษานะลูกไม่ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามทิ้งไม่ได้
เอาครับ อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ทิ้งไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็ได้เห็น
ทั้งสองท่าน มองตรงกันว่าการที่เปลี่ยนรัฐมนตรีบ่อยๆ
ค่ะ
จะมีผลกับกระทรวงศึกษาจะมีผลกับการศึกษาของไทย
มีผลแน่นอน
มีผลยังไงคะอาจารย์
คือมีผลเนี่ยเนื่องจากว่าคือรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนถือนโยบายก็คือถือธง
ค่ะ
ถูกไหมคะ ในหลายๆประเทศเนี่ยนโยบายทางการศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้เยอะเขาไม่เยอะเอาง่ายๆญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะปักธงไปเลยสามข้อนโยบายแห่งชาติว่าด้วยการศึกษานะคะเด็กเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์ถึงสี่ขวบ พัฒนาเรื่องสติปัญญา
ค่ะ
ให้ตั้งแต่แม่เลยตั้งอยู่ในท้องเลยนี่เป็นนโยบายแห่งชาตินะคะตั้งแต่เรื่องอาหารการกินตั้งแต่เรื่องการพัฒนาสมองเด็กเพราะว่ากว่าจะถึงอนุบาลก็สายซะแล้วนะคะเนี่ยคือคือคือประธานประธานบริษัทโซนี่
ค่ะ
เนี่ยนะคะเข้ามา คนทุกคนของญี่ปุ่นเขามองเรื่องการศึกษาเพราะฉะนั้นเด็กญี่ปุ่นเนี่ยมี ไอ คิว สูงกว่าเด็กยุโรปสิบเท่าทำไมทำได้นะคะออกมาแล้วถามเด็กไทยอ่ะ
อืม
เด็กไทยอ่อนเปรียงอ่อนอ่อนเปรี้ย
อ่อนเปลี้ยเพลียแรง
ทั้งทั้งที่เราเนี่ยกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้นคนไทย
ค่ะ
เราเนี่ยนะมีส่งออกปลามากที่สุดในโลกเรามีแหล่งปลาที่ทั่วโลกนับถือเลยว่าเมืองไทยเนี่ยมีปลามากที่สุด
อุดมสมบูรณ์
ใช่แล้วปลาเนี่ยเป็นอาหารที่บำรุงสมองแล้วไม่แปลกใจเหรอคะว่าทำไมอาหารญี่ปุ่นเขากินปลา
ค่ะ อืม
ปลาดิบ
ค่ะ
นะคะแล้วก็กินสาหร่าย
บำรุงสมอง ค่ะ
สาหร่ายเนี่ยบำรุงสมองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเอ่อเสวย สาหร่ายทุกวัน
ค่ะ
นะคะแล้วท่านก็ทำฟาร์มสาหร่าย
ค่ะ
ที่วังอะค่ะออกมา นี่นี่คือประโยชน์คือโปรตีนสูงที่บำรุงสมองเนี่ยทำให้เราเนี่ยมี
ค่ะ
เอ่อเอ่ออะไรอะ สมองเรานี่จะเฉียบไว
ไอคิว
ไอ คิวด้วยอะไรเงี้ยนะคะออกมาอันนี้มันเป็นมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เป็นการวิจัยทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เลยแต่บ้านเราเนี่ยไม่ใช่เลยเนี่ยนะกลายเป็นว่าเด็กไทยเนี่ยเอ่อจะบอกว่าจะบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่เคยเก่งเลยก็ไม่จริง
ค่ะ
ถูกไหมคะว่าว่าที่เฉียบแหลมหลายๆคนก็เยอะแยะออกมาแต่กลายเป็นว่าเราพัฒนาเด็กอันนี้อันนี้มองภาพรวมถอยหลังลงไปเรื่อยๆประเมินทีใดเด็กไทยตก
ค่ะ ตรงกับอาจารย์สมชายเลยความ
ครับ
อ่า
ครับ
เห็นนี้
ประเมินไม่ว่าจะเพิกประเมินไม่ว่าจะ ที่ไหนๆประเมินก็ตามเนี่ยนะคะเพิร์กเนี่ยเขาเอาเรื่องดัชนีชี้วัดก็คือเรื่องการศึกษาการเมืองออกมาเนี่ยเป็นคุณภาพของคน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะออกมาเราก็ตกตลอดเลยเนี่ยนะคะประเมินเรื่องของมหาวิทยาลัยเราไม่ติดเลยสองร้อยมหาลัย top ในสองร้อยของโลกไม่เคยติดเลยแม้แต่อันเดียวติดที่สองร้อยกว่าคือมหาลัยมหิดลแห่งเดียว
เท่านั้น
จุฬาของดิฉันเกษตรของดิฉันไปไกลเลยเนี่ยนะคะออกมาแล้วมาดูปรากฏว่าเอาเอาในเอเชียก่อนในเอเชียเนี่ยนะคนที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยกลายเป็นประเทศสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นจีนมหาวิทยาลัยของไทยไม่ติดเลยติดลอยลอยออกมาอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สี่สิบกว่าก็คือก็คือมหิดลกับกับจุฬาเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าอย่างนี้เนี่ยเราไปดูเด็กในมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็เป็นเด็กเชิงปริมาณซะเยอะใช่ไหมคะออกมาไม่ต้องพูดถึงเรื่องจุฬาธรรมศาสตร์เลยอย่าพูดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเอาเอาเอาตั้งหลายแหล่แม้กระทั่งทำไม
คุณภาพไม่มี
ทำไมถึงต้องไปสอนที่สารคาม
ค่ะ
เนี่ยนะที่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะคะเพราะว่าอยาก ไปเพราะอยาก
ค่ะ
นะคะเนื่องจากไปแล้วเราจะได้เรียนรู้กับเด็ก เราก็ไปแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะเราเนี่ยใกล้กับใกล้กับศูนย์ข้อมูลศูนย์ความรู้
ค่ะ
แล้วเราไปแลกประสบการณ์กับเด็ก
ค่ะอาจารย์
อาจารย์อาจารย์เก่งๆมาอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในกรุงเทพกันหมด
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กต่างจังหวัดนี่นี่พยายามดึงหมดอะพวก
ถือโอกาสเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กที่ต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ แล้วก็ดึงด้วยค่ะดึงพวกที่ที่หนึ่งประเทศไทยดึงพวกเก่งๆทั้งหลายแหล่เนี่ยไปไปด้วยกันใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้บ้านเราขับรถไปก็ได้ใกล้บินไปก็ได้ขับรถไปขับนั่งรถไฟไปหรืออะไรไปการเดินทางสะดวก
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยควรจะต้องเสียสละตัวเอง
อาจารย์ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์สมชายค่ะ
ผมผมผมอยากเพิ่มนิดนึงนะฮะที่อาจารย์คุยเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
คนเป็นรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยความจริงต้องคัดเลือกหน่อย เอาคนที่ตกผลึก รู้จริง
ค่ะ
แล้วตกผลึกทางการศึกษา
ค่ะ
ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ไปทำธุรกิจมาเนี่ยมันสมองมันเสียหมดแล้วสมองมันไปเรื่องเงินหมดแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะนั้นจะมาคิดเรื่องคุณธรรมอะไรมันไม่มีแล้วนะครับคราวนี้ก็เอาเอาคนที่
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวเราต้องพูดอย่างนั้นเลยนะมาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็พอเป็นแล้วก็ไม่พอใจที่ไม่พอใจในบางทีฝากเด็กนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ฝากเด็กไม่ได้ ฝากครูเข้าโน่นเข้านี่ไม่ได้
ค่ะ
ก็โกรธอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่อง
เรื่องฝากเด็กนี่มันเป็นเรื่องเรื่องฝากเด็กเรื่องฝากครูเรื่องการย้ายครูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องคลาสสิกธรรมดาของกระทรวงศึกษาธิการ
เรื่องเป็นแบบนั้นไป อืม เนี่ย ครับ
เนี่ยนะคะตั้งแต่ดิฉันยังเด็กจนทั้งแก่เนี่ยนะคะเป็นกรรมการให้กระทรวงศึกษาธิการบ่อยมากเลยแล้ว
อ่าฮะอือฮึ
ค่ะ
แล้วเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ของเราในการที่ต้องหาที่เรียนให้เด็ก
อือฮึ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องฝากเด็กเลยฉันรับหมดเลย
เนี่ย
ค่ะ
ไปฝากหมดเลยแล้วก็ไม่เคยขอเขาสักสลึงหนึ่ง
อือฮึ
ขนาดเอาเอาเอาเหล้ามาให้ยังไม่เอาเลยบอกขอโทษด้วยอย่าไม่ไม่ไม่รับเพราะว่าไม่กินเหล้า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ขอบคุณอ่ะพ่อพ่อแม่ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูก
ค่ะ
แต่ว่าหน้าที่ของเราคือหน้าที่ จัดที่เรียนให้เด็กอันนี้นะคะเรื่องฝากเด็กไม่ใช่เรื่อง
ให้บริการทางการศึกษา
ไม่ใช่เรื่องร้ายนะคะเรื่องการฝากเด็กเรื่องหาที่เรียนให้เด็กเรื่องไม่ใช่เรื่องร้าย
ที่ ที่
ค่ะอาจารย์สมชาย
ที่ที่มันที่มันเป็นเรื่องร้ายก็คือไปฝากแล้วต้องจ่ายเงิน
ใช
อ่
ที่มันเป็นเรื่องร้ายคือตรงนี้ต่างหาก
ืมต้องมีใต้โต๊ะต้องมีแปะ
จ่ายเงินใต้โต๊ะ
ใช่
เจี๊ยะ
ใช
และแล้วกลายเป็นธุรกิจ
่
ค่ะ
ใช่คนหนึ่ง
ใหญ่โตเลยเงินก้อนมาคือมาใช่ไหม
แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่บาทสองบาทนะคะฝากโรงเรียนสาธิตนะหลักห้าแสน
นะ นั่นแหละนะ
อืม
หลักเลขเจ็ดหลัก
อือฮึ
ค่ะ
นะคะมีโรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยเฒ่าแก่บอกว่าอาจารย์ครับผมมาจ่ายเลขแปดหลักครับเลขตัวหน้าไม่ใช่เลขหนึ่งด้วย
อือหื
อืม
เขาบอกตัวเลขมาเลยโรงเรียนดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยถามเฒ่าแก่บอกว่าแล้วเฮียไปจ่ายทำไมบอกผมก็อยากให้ลูกผมเรียนโรงเรียนเนี่ย
อ ค่ะ โรงเรียนดังโรงเรียนดัง
เนี่ยนะคะแถวถนนลาดดำเนินเนี่ยโรงเรียนสตรี
อื
เราก็บอกเนี่ยเห็นไหมคะ
ม
ผู้ปกครองไม่มีจะยากดีมีจนรักลูกทุกคน
ครับ
ค่ะ
นะคะซึ่งถ้าหากว่านักการเมืองฉลาดนะ ต้องเข้าไปนั่งในหัวใจเด็กต้องไปนั่งในหัวใจพ่อแม่ผู้ปกครองใช่ไหมจัดการศึกษาให้มีคุณภาพใช่ไหมคะแล้วจะบอกบอกว่าอุ้ยพูดก็พูดได้ยายคนนี้แกดีแต่พูดขอโทษนะคะดิฉันอยู่กระทรวงศึกษาธิการมาก่อนคุณพ่อพ่อเง่าดิฉันก็เป็นครู
ค่ะ
อือฮึ
นะคะพ่อเนี่ยจบเนติบัณฑิตจะไปเป็นครูถูกไหมคะเพราะเราเราเรามุ่งมั่นเรื่องนี้นะคะดิฉันเรียนโรงเรียนโรงงิ้วไงอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โรงเรียนเรามีอยู่ห้องเดียว แต่นะคะขอโทษนะคะดรเกินเลย จบกันเนี่ยนะคะออกมาแล้วคนที่เป็นคีสูงสุดถึงผู้บัญชาการทหารสูงสุดจบโรงเรียนโรงงิ้วเนี่ยค่ะเดินืตีนเปล่าไปโรงเรียนด้วยกัน
อ ม ค่ะอาจารย์
เนี่ยนะคะออกมาไปเป็นผู้อำนวยการ ยู เอ็น ใช่หมดเลยแล้วทำไมไอ้โรงเรียนโรงงิ้วเนี่ยมันไปได้ล่ะ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าครูเขา สอนพวกเราแบบเราเป็นลูก
อืม
เนี่ยนะคะตามติดเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงโดนตีเนี่ยขาเดี้ยงเลย นะคะออกมาใช่โดนโดนตีแบบทำการบ้านผิดนี่ตี
ดนตรี เหมือนอาจารย์สมชายบอกเลยสมัยก่อนมีการตี
ตีเลยแล้วก็ ใช่แล้วให้ทำการบ้านวันละพันสองร้อยข้อ
โอ้โหแต่ก็
อือฮึ
นั่นนะคะออกมา
มีเรียนหนังสือยังมีความสุข
ใช่ก็ที่ตัวเองรอดมาเพราะตรงนี้ไง
ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าถูกกดขี่ข่มเหงริดรอนสิทธิเสรีภาพ
ไม่เลยไม่เลยไม่รู้ ไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกเลยเพราะเราเราได้เห็นว่าเออเนี่ยผลประโยชน์เกิดกับเราไม่ได้เกิดกับครูเลย
ค่ะอาจารย์
ครับ
กับกับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะออกมาอันนี้อันนี้คือ มันจะมันจะโยงมาถึงครูไง
ค่ะอาจารย์
ครูเราหกแสนกว่าคน ถามว่าหกแสนกว่าคนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีมีงานวิจัย
ตัวเลขณปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะหกแสนกว่าคนมีครูที่ทำหน้าที่การสอนอยู่ประมาณหกหมื่นกว่า
เท่านั้นเอง
นอกนั้นใช้อาศัยครูกินเงินเดือนเงินเดือนครูเยอะนะคะสองคนผัวเมียแสน
อื
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่น้อยแล้วพอบอกว่าเมื่อกี้ท่านบอกบอกว่าอุ้ยครูมีหนี้สินจะพูดเลยครูไปหาหนี้เองแหละก่อหนี้
ม
<laughs> ถูกไม่ถูกล่ะก่อหนี้ขับรถนี่ไม่ได้นะรถรถรถไม่ไม่นั่นก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ครูเนี่ยแบกแบกแบกบังแบกขีดใช่ไหมคะแล้วก็
แบกยศ
รถคนละคัน
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีรถไม่ได้ไม่มีรถไม่ได้บ้านต้องใหญ่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะต้องติดดาวเทียม
อืมรถต้องหรู
ต้องหรูใช่ไหมลูกเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหต้องส่งลูกไปนอก
อืม อืม
ค่ะ
ต้องอะไรอย่างนี้นะไหมครูก่อนนี่เอง
ค่ะ
ไม่ใช่นั่นนะก็คือคือใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็โดยฐานะตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็วิ่งอาจารย์สามกันหมดเลยเป็นอาจารย์สามใครๆก็บ้าอาจารย์สามอาจารย์สี่ใหญ่เลยแต่เด็กจบเท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
เด็กสอบได้หรือไม่ได้ไม่รู้ใช่ไหมคะแล้วก็ทุกคนก็อยากให้ลูกเรียนเตรียมอุดม
ค่ะ
นะโรงเรียนไอ้ท็อปยี่ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะออกไปเสียเท่าไหร่ไม่อั้น
ค่ะ
พ่อแม่ก็เอกมาแต่หารู้ไหมโรงเรียนเหล่านี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นเด็กฝากไปหมด
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ความคิดเห็นของครูสมัยใหม่ <laughs> อาจารย์สมัยใหม่ค่ะ ครูรุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่มีความคิดเห็นยังไงคะพฤติกรรมของครูด้วยกันเองในปัจจุบัน
ก็จริงๆผู้ปกครองนี่ก็ ก็โทษกันไปโทษกันมาทุกวันนี้เนาะผมก็อยู่สี่สิบปีอาจารย์นะกระทรวงศึกษาเนี่ย
ค่ะ
โทษกันไปโทษกันมา โยนให้ผู้ปกครองครูโยนผู้ปกครองผู้ปกครองก็โยนครู
ค่ะ
โยนกันไปโยนกันมาอยู่นี่เองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เกิดผลอย่างอาจารย์ว่าเนี่ยนะครับว่าผลที่สุดก็คือล้มเหลว ผมผมอยากให้อาจารย์มีกำลังใจนิดนะอาจารย์สอนเกษตรผมผมผมเจอผมผม
โอ้มีมีกำลังใจอยู่แล้ว
ผมเจอข้อมูลใหม่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อปีสอง สองศูนย์หนึ่งสองก็ปีนี้เองนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
จัดอันดับมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ปรากฏว่ามหาวิทยาลัยเกษตรได้หนึ่งร้อยหกสิบหกของโลกนะ
ค่ะ
อืม
มหิดลสองร้อย
ค่ะ
จุฬาสองร้อยเจ็ดเชียงใหม่สองร้อยสามสิบขอนแก่นสองร้อยสามสิบสี่ สงขลาสองร้อยเก้าสิบหก
ค่ะ
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดอันดับ
ค่ะ
อาจารย์ที่หนึ่งนะเนี่ยเกษตรเนี่ย
ค่ะอาจารย์อาจารย์สมชายมองว่าความสำเร็จ จริงๆแล้วการปฏิรูปทางด้านการศึกษาเนี่ยเรามีมาตั้งแต่อดีตและมีการปฏิรูปมาเป็นระยะระยะ
ครับ ครับ ครับ
จนถึงวันนี้อาจารย์มองว่าการปฏิรูปการศึกษาไทย